เสียงมันไม่ดัง ณ เมืองสอง มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าท้าวแมนสวง ปกครองเมืองสวง พระองค์ทรงมีอัครมเหสีพระนามว่าพระนาถบุญเหลือ พระทรงมีกำลังไพร่พลนางสนมคอยปฏิบัติรับใช้มากมาย พระองค์จัดทัพโจมตีเมืองทางด้านทิศตะวันออกที่มีชื่อว่าเมืองสอง ซึ่งมีท้าวพิมพิสาครปกครองเมืองอยู่
เมื่อทั้งสองปะทะกัน ท้าวพิมพิสาครก็พลาดท่าเสียที ถูกท้าวแมนสรวงฆ่าตายบนหลังช้าง พระพี่ชายพิษณุกรโอรสของท้าวพิมพิสาครจึงขึ้นครองราชย์แทน และส่งมีพระธิดาทั้งสองของพระองค์คือ พระเพื่อนและพระแพงย้ายไปอยู่ที่วังเจ้าย่าของมารดาเลี้ยงของพระองค์ พร้อมนางรื่นและนางโรยสองพี่เลี้ยง
ลูกๆทั้งสองจงย้ายไปอยู่ที่วังเจ้าย่า ที่นั่นจะปลอดภัย เพราะเป็นวังมีแต่กุลสตรีมารยาทเรียบร้อย ที่จะคอยสอนลูกให้เป็นกุลสตรีที่ดีได้
เสด็จพ่อ ลูกไม่อยากจากท่านไปเลย
พระเพื่อน ลูกต้องเป็นพี่ที่ดีเข้มแข็ง และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้อง
ณ ตลาด เมื่อท้าวแมนสวงได้ชัยกลับไปพระนคร ท่านก็เสด็จสวรรคต พระลอพระโอรสของพระองค์จึงขึ้นครองราชย์แทน พระองค์มีสิริโฉมงดงามจนเป็นที่กล่าวขานทั่วไป แกได้ยินข่าวว่าเมืองสวงป้าหล่อมากเลยแก
ได้ยินแล้วแก ใจฉันยังสั่นตึกตักตึกตักไม่หายเลยแก พระเพื่อนพระแพงเพคะ จะมาเมาส์มอยว่าได้ยินข่าวเรื่องผู้ชายมา
พระลอเมืองสวงหล่อมาก
หล่อมาก
งามขนาดนั้นเชียวหรือ หน้าตาประมาณไหนหรือพี่รื่น
จมูกเหมือนมาริโอ เบ้าหน้าเหมือนป๊อปธนวัฒน์ ตาเหมือนติ๊กเจษฎา ทรงผมเหมือนติ๊กชีโร่ ส่วนสูงเหมือนเคน อาจารย์เคนนะค่ะ
ณ เมืองสอง หลายวันต่อมา พระเพื่อนพระแพงก็มีสีหน้าซีดเซียว ใบหน้าเศร้าหมองและเหม่อลอยอยู่ตลอดเวลา
พระเพื่อน พระแพงเป็นอะไรหรือเพคะ บอกพวกหม่อมฉันได้นะเพคะ
นี่พี่รื่นพี่โรยยังไม่ทราบกันอีกหรือว่าเราเป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด
สมจริงอย่างที่เจ้าว่าแล้วนางรื่น
เทพบุตรเมืองสวง ข้าคิดไม่ผิดเลยอ่ะ
งั้นทูลหัวทั้งสองของบ่าวอยู่เฉยๆไว้เรื่องนี้เดี๋ยว
ณในป่าลึก ทั้งสองตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่า ไปหายายแม่มดจอมขุนไสยที่อยู่ลงลึกในป่า
อันนี้คนมาดูหรือเปล่าคะ เอาแล้วมายังไงคะเนี่ยไม่ขึ้นไปเรียนเหรอ ใครมีเรียนไปเรียนนะลูก
ยายยายช่วยทำเสน่ห์ให้นายหนูหน่อยสิจ๊ะ
เรียกยายข้าไม่ทำให้หรอก
งั้นป้าป้าช่วยทำเสน่ห์ให้นายหนูหน่อยสิจ๊ะ
หืม ป้าก็แก่ไปมั้ง
ก็ได้ก็ได้น้าน้าช่วยทำเสน่ห์ให้นายหนูหน่อยสิจ๊ะ
อีกนิดนึง
ลุงลุง
ไอ้นี่โว้ย เอาเถอะในพวกเองจะทำเสน่ห์กับใครเล่า ให้ข้าฟังสิ
ทำเสน่ห์ให้พระลอกษัตริย์เมืองสวง ให้มาหลงรักพระเพื่อนพระแพงทูลหัวของฉันสิยาย
โอ๊ย เป็นถึงกษัตริย์เมืองใหญ่ บุญบารมีของข้าสูงไม่พอที่จะทำเสน่ห์หรอก
ว่าแต่ยายพอจะรู้จักหมอที่มีบารมีสูงกว่ายายไหมจ๊ะ
ข้ามีอาจารย์อยู่คนหนึ่งชื่อว่าปู่เจ้าสมิงพราย ตามข้ามาเดี๋ยวข้าจะพาไป ถึงถ้ำปู่เจ้าและเข้าไปเลยปู่เจ้าอยู่ข้างใน
ปู่เจ้าเจ้าขาช่วยทำเสน่ห์ให้นายหนูหน่อยสิจ๊ะ ข้าขอนั่งยานดูก่อนแล้วกัน พวกมันเคยทำร่วมกันมาก่อน พวกเจ้ากลับไปก่อน เดี๋ยวข้าจัดการเอง
เป็นอะไรลูก ทำไมถึงมีท่าทางแปลกๆ ไม่สบายหรือ
เสด็จแม่ เมื่อกี้ลูกเห็นภาพพระเพื่อนพระแพงองค์หญิงทั้งสองชวนลูกเข้าเมือง ลูกรู้สึกคันเนื้อคันตัวเหลือเกิน
สองนางนี้ช่างชั่วนัก มิอาจมาเล่นของใส่ลูกข้า ข้าจะทำอย่างไรดี
อันที่จริงอันนี้ข้าก็พอจะแก้ไขได้เพียงพระลอนั่งนิ่งๆสักครู่นะเพคะ
จริงหรือ งั้นเจ้ารีบมาแก้มนต์ให้ไว
หน่อยแน่ ข้าไม่ยอมหรอก ครั้งนี้เสร็จข้าแน่
พระลอเป็นอะไรลูก ทำไมมีสีหน้าถึงดูหม่นหมองเช่นนี้ แม่หมอนี่แก้มนต์ผิดหรือเปล่า
เสด็จแม่ คราวนี้ลูกเห็นภาพพระเพื่อนพระแพงเชิญลูกเข้าตำหนัก ลูกเริ่มทนไม่ไหวแล้ว
นี่นางสองคนยังไม่หยุดทำเสน่ห์หรือ
มนต์นี้ข้าก็พอจะทำได้เพคะ ขอหาอุปกรณ์แป๊บ เจอแล้วเพคะ
เห็นลูกหายป่วยแม่ก็ดีใจ นี่ก็ดึกมากแล้ว แม่กลับก่อนนะลูก หลับให้สบายนะลูก
ณ เมืองสวง ปู่เจ้านึกแค้นใจเหตุใดมนต์ที่ตนเสกจึงถูกแก้ไขเสียหมด จึงเสกมนต์เข้าไปเรียกผีบ้านผีเมืองเพื่อก่อกวน เห็นจึงตกใจ หลบซ่อนปู่เจ้าดีใจจึงเสกเสน่ห์ใส่พระลอ
พวกนี้เสด็จมีอะไรให้กลุ้มใจงั้นหรือพะยะค่ะ
สีหน้าดูกลัดกลุ้มหม่นหมอง
เฮ้อรู้แล้วอย่าไปบอกใครล่ะ เมื่อคืนข้าฝันว่าข้าได้สมสู่ร่วมรักกับพระเพื่อนพระแพง เฮ้อเห็นทีครั้งนี้คงเป็นกรรมเก่าข้าจำเป็นต้องเดินทางไปเมืองสองแล้วแหละ แก้ว ขวัญ ไปล่ำลาท่านแม่และมเหสีของข้ากันเถอะ
ณ เมืองสวง พระลอกษัตริย์ผู้อาภัพได้เข้าไปร่ำลาแม่และมเหสีผู้เป็นที่รักของพระองค์ พระนาถบุญเหลือร่ำไห้จนสลบไป ส่วนพระมเหสีก็ร่ำไห้คล้ายจะขาดใจ
ท่านพี่ ท่านพี่อย่าจากน้องไปไหนเลย ถ้าไม่มีท่านพี่แล้วน้องจะอยู่อย่างไร
พี่ไปไม่นานหรอกน้องรัก เมื่อมนต์เสน่ห์เลือนหายพี่จะกลับมา
ท่านพี่
ณ กำแพงเมืองสอง พระลอนายแก้วและนายขวัญเดินทางมาถึงกำแพงเมืองสองและพักอาศัยอยู่บริเวณรอบๆ ในขณะส่งน้ำพระลอได้ทำการเสี่ยงทาย หากเราเข้าไปในเมืองแล้วจะมีชีวิตรอดกลับมาก็ขอให้น้ำไหลเป็นสายไป
แต่หากเข้าไปแล้วจะตายก็ขอให้น้ำไหลวนไม่อยู่เป็นสาย ทันใดนั้นน้ำก็ไหลวนไม่เป็นสายไปตามปกติ พระลอจึงเกิดความลังเลใจไม่กล้าเข้าไปยังเมืองศัตรู ปู่เจ้านั่งยามจึงเรียกผีไก่ผีให้ล่อพระลอเข้าเมือง
โอ มเพียง ข้ามีงานให้เจ้าทำอย่างหนึ่ง จงไปล่อให้พระลอเข้าเมืองสองโดยเร็ว เมื่อกลับมาข้าจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงาม ฮ่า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 
ณ กำแพงเมืองสอง ได้ยินดังนั้นไก่ผีรีบไปหาพระลอทันที และใช้ความงามและจริตของตนหลอกล่อให้พระลอเข้าเมืองโดยไว โอ๊ยแก ฉันหิว ฉันอิ่ม ฉันร้อน ฉันหนาว ฉันเบื่อ
โอ๊ยอีรื่นหยุดบ่นสักแป๊บได้ไหมมัวแต่บ่นจะเจอไหมเนี่ยพระลออ่ะ นั่นใครน่ะหน้าไม่เห็นคุ้นเลย
แหมทำอย่างกะหล่อนจำหน้าผู้ชายได้ทั่วเมืองงั้นแหละ อุ๊ยแต่หล่อจังทั้งสามคนเลย
น้องสาวเป็นใครมาจากไหนกันหรือทำไมถึงได้สะสวยเพียงนี้
แหมเพราะน้องสองคนเป็นสาวชาววังกะมัง ผิวพรรณถึงได้สวยกว่าคนอื่นๆ
งั้นสาวชาววังช่วยย่อลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ทำไมเหรอจ๊ะ
หัวใจเราจะได้ตรงกันไงล่ะ
ณเมืองสองทั้งสี่ได้คุยกันไปมาก็ได้ทราบว่านายแก้วและนายขวัญที่แท้จริงแล้วเป็นพี่เลี้ยงของพระลอนางลื่นนางโรยจึงแอบพาทั้งสามเข้าตำหนักเพื่อให้สมใจพระธิดาทั้งสอง
อุ๊ยพระลอ เธอไม่ใช่อุบล เธอไม่ใช่หนองคาย แต่เธอใช่เลย
น้องแพงน้องแพงอยู่ไหนเจอพระลอ
พี่เพื่อน นั่นมันผู้ชายของน้องนะคะ มายุ่งทำไม
อะไรกันพี่เพิ่งจะได้กับเขาเมื่อกี้นี้เอง
น้องก็ได้กับเขาแล้วเหมือนกัน น้องเชื่อว่าน้องจะทำให้เขามีความสุขได้มากกว่าพี่
ฉันชักจะทนไม่ไหวกับแกแล้วนะนางแพง
พี่ตบน้องทำไม
โอ๊ย โอ๊ยพอเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
ออกเหมือนกันขนาดนี้แสดงว่าเราจะได้ผัวคนเดียวกันแน่เลยเพคะ
น้องรู้ไหมความรักของเราเปรียบเหมือนอะไร
อะไรเหรอคะ
เหมือนตอนกินข้าวไงล่ะพี่ก็เหมือนจานน้องทั้งสองก็เหมือนช้อนกับส้อมถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปพี่ก็คงกินข้าวไม่อร่อย
โอ้ยขนาดนี้เก็บที่แล้วเลย
ท่านช่างงามนะ
มีอะไรกันไง มีอะไรกันไง โอ้ยขนาดนี้เครื่องพังแล้ว พระลอมึง ไหวไหม
ช่วงเวลาของความสุขมักจะอยู่ได้ไม่นาน มีคนเห็นเงาตะคุ่มของผู้ชายและนำไปนินทากันอย่างหนาหูจนไปถึงหูของท้าวพิชัยพิษณุกรพ่อของพระเพื่อนพระแพงทรงดีพระทัยมากที่จะได้ลูกเขยรูปงามแต่มารดาเลี้ยงของพระองค์ไม่ยอมรับเพราะเป็นกษัตริย์เมืองศัตรู
ท่านช่างงามนักพระลอข้าคงดีใจนักหากได้มีหลานเขยรูปงามที่ไม่ใช่กษัตริย์เมืองสวง แต่เจ้าเป็นทหารด้วยคำสั่งของนายเหนือหัวจงไปฆ่าพระลอซะ
ณเมืองสอง นางรื่นนางโรยที่แอบฟังอยู่ก็ได้คาบข่าวไปบอกพระลอ หากเป็นเช่นนั้นข้าก็พร้อมที่จะสู้ ข้าจะไม่ยอมทิ้งพระเพื่อนพระแพงไว้แล้วหนีกลับเมืองแน่
ท่านพี่ถ้าเช่นนั้นน้องเห็นว่าจะอันตรายเกินไป
หากท่านพี่คิดจะสู้น้องทั้งสองก็พร้อมจะสู้เคียงข้างท่าน
ขอบใจเจ้าจริงเพื่อนแพง หากเช่นนั้นพวกกระหม่อมขอสู้เคียงข้างท่านด้วยพะยะค่ะ
แล้วทั้งสามก็ตายด้วยท่ายืน
บ่มี
หน้าราวอย่างกับคนมีชีวิต
หยัง มาพังทลายความมันสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
บัดนี้คือ
จบยัง ยืนดีๆลูกจะถ่ายรูปรวม กรรมการเชิญไหมคะถ่ายรูป